อันนี้ก็เป็นวิธีการกำจัดมอดที่จำเป็นนะคะ มอดที่มันมากินข้าวเราด้วยใบมะกรูดนะคะพี่น้องทุกคนจ๋าแล้วก็พริกแห้งนะคะลองดูตามสูตรอ่านในเอ่อนั้นเขาบอกว่ามันช่วยได้นะคะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะมันก็เดินออกเดินออกจากถุงอยู่เนาะ มันก็เดินออกจากถุงอยู่ค่ะกวาดทิ้งไปแล้วหน่อยหนึ่งมันก็จะนี่เนาะแต่ว่ามันไม่ติดตุยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนาะนี่นี่ มอดนะคะอันนี้ก็จะเป็นอืม มันหมมันเริ่มระเหยหมดแล้วแหละเนี่ยนะคะอันนี้มันเป็น ผง เครื่องเทศนะคะเครื่องผงพะโล้นะคะ ผงพะโล้อันนี้เป็นผงพะโล้นะมันมันจะหมดแล้วหนูก็เอาห่อไว้นานแล้วนะคะ มันก็จะไอ้นั่นอยู่นะถ้าเป็นผงพะโล้ห่อใส่ผ้าขาวก็ก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่ามันไม่มีมันหมดหนูก็เลย ใช้วิธี search มานะคะ search มา หรือใครมีวิธีที่กำจัดมอดได้ดีกว่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ กำจัดมอดกำจัดมอดที่มันมากินในข้าวเรา <laughs> โอ้ยจะหมดอยู่นี่หันมาดูอีกทีพี่น้องเอ้ย ข้าวเราจะหมดถังแล้ว มัวแต่ยุ่งทำงานไม่สบายนู่นนี่นั่นเนาะ อ่ะใครมีวิธีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะหรือดูอยู่ที่จังหวัดอะไร มีวิธีอันไหนที่กำจัดมอดได้ดีกว่านี้ช่วยคอมเมนต์บอกก้อยหน่อยนะคะ ก็ก้อยก็ ใช้วิธีบ้านๆนะคะ คือเอาใบ มะกรูดนะคะใบมะกรูดเอาใบมะกรูดมาขยำขยำฉีกๆนะคะแล้วก็พริกแห้งเขาบอกให้ใส่พริกแห้งลงไปนะคะมันก็ช่วยในได้ระดับหนึ่งเอง ก็มันก็เดินออกอยู่ค่ะแต่มันไม่ได้ตุย <laughs> อืมก็ไม่ได้อยากให้เขาตุยหรอกให้เขาเดินออกก็โอเค ถ้าตุยก็มันก็คงจะหลายชีวิตเนาะ ทุกชีวิตเขาก็รักชีวิตเขาเราก็เลย <laughs> หนูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะทำอย่างนี้แล้วกันพอมันออกมาหนูก็ กวาดนะ หนูก็กวาดเขาไอ้นี่ไป ตาม ลงในถังไป ลงในถังขยะนะคะ ลงอ่ะเดี๋ยวเขาก็เดินออกเนาะเนี่ยดูดิ โอเคแล้วใครดูมีวิธีที่กำจัดมอดที่ดีกว่านี้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ก้อย นะคะ นะดูนี่ค่ะเขาเดินมาที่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 ไอ้ผงพะโล้นะคะ เนี่ยเห็นปะ เขาเดินมาที่ผงพะโล้นะคะเพีย ตัวเล็กตัวอ่อนเต็มถังอยู่ ในถังข้าวหนูก็ใส่ดิ นะคะ ในถังข้าวหนูก็เอาใส่อยู่นะ เนี่ย เขาเดินออกนะคะเนี่ยเนี่ยเขาไต่นะคะ เขาไต่ไต่ถังออกอยู่เนี่ย หนูก็ใส่อยู่นะ ใส่ ก็ได้ได้ผลในระดับหนึ่งค่ะได้ผลในระดับหนึ่งนะ ได้ผลในระดับหนึ่ง ต้องก็ต้องขยี้ขยี้ใบให้กลิ่นหอมระเหยมัน มันออกเนาะ มันจะได้กลิ่นฉุนมันอะเออโอเคสำหรับการรับชมนะคะก็ ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะขอบคุณมากๆเลย